การร้อยไหมเนี่ยมันจะเป็นการดึงเนื้อขึ้นไปกองจุดอื่นเนาะถ้าเราร้อยอย่างถูกชั้นเนี่ยเนื้อมันจะไม่โดนโกยจนยู่เวลาดึงส่วนมากเราก็จะดึงสุดให้สุดก่อนเดี๋ยวเวลามันเข้าที่มันก็จะร่วงลงมาเนี่ยก็จะเห็นว่าข้างหนึ่งเรียวขึ้นกว่าอีกข้างอย่างชัดเจน แล้วก็เหมือนเนื้อจะโดนมากองในจุดที่มันบุ๋มนิดหน่อยเนาะหน้าก็จะดูไม่บานไม่อะไรเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค
แล้วการดูแลรักษายังไม่ต้องล้างหน้าใช่ไหมคะคุณหมอ
ล้างหน้าคืนนี้ได้เนาะล้างหน้าด้วยสบู่อ่อนๆเพราะว่าเรามีรูเข็มโบท็อกซ์แล้วก็มีรูร้อยไหมนะครับ หลักการร้อยไหมคือเราต้องการให้ก้างเนี่ยมันเกี่ยวเนื้อไว้นานที่สุด จนกว่ามันจะหน้าจนกว่าร่างกายจะสร้างคอลลาเจนมาแทนไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปนวดหน้าหรือว่าทำหน้าเลเซอร์หรือนอนคว่ำหน้าไปถูกับหมอนเนี่ยก้างมันจะหลุดจากเนื้อกลายเป็นว่าไหมที่อยู่ข้างในอ่ะมันไม่ได้ช่วยยกละมันแค่กระตุ้นคอลลาเจนเฉยๆมันก็จะเสียประโยชน์ของมันนะครับเพราะฉะนั้นให้เรานอนหงายนะครับนอนหงายไว้ แล้วก็ให้มันอยู่อย่างเงี้ยให้นานที่สุดเท่าที่มันนานได้ เรียบร้อยเดี๋ยวน้องทาครีมให้ครับ